สาธุ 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 ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้วตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ขอให้แตกสามโตตรงรัฐบาล ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สิน ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุค่ะ ในทุกๆบุญมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆปังๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เดินทางเข้าไปสักการะขอพรท่านปู่พญานาคราช ภายในถ้ำพญานาคราช ขอพรแม่ย่าขาวของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ข้างใน ข้างหลังเจี๊ยบก็จะเป็นองค์ท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณปากทางเข้าเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามข่อยน่าจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะ เป็นสถานที่ที่มาดูเนาะค่ะ เวลามีปัญหาอิหยังมักจะมาปรึกษามาเว้าให้ปู่กับย่าฟังเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมัน แต่มันบ่มีผีบ้าผู้ใดถืกเลขแทบคู่งวดดอก ถืกคู่งวดบ่ว่าถืกทุกวันด้วย บางเทื่อ บางคนเด้ จักเฮ็ดบุญมาด้วยอิหยัง ถืกตะพึดตะพือเลข คนประเภทนี้เนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน กฐินมื้อใด
วันที่ 2
อ๋อ สิ้นเดือนนี้ อาทิตย์หน้านี่ตัวนี้
ฮะ
อาทิตย์หน้านี่
เนี่ย
พฤศจิกา
เดือนหน้า
เดือนหน้า
เออ
เอาก็เดี๋ยวก็สิ้นเดือนละไง อาทิตย์หน้า
กันยา ตุลา
ตุลา เอาพฤศจิกาพุ้น
เออ บ่ฮอด
โอ้ย สมองไปเบิดแล้ว
ประมาณเดือนครึ่งจักปีเนาะ
เออ
พอไปมัน 23
โรงทานมาหลายบ่
ฮะ
โรงทานมาหลายบ่
โอ้โห มันปีนี้เศรษฐกิจบ่ดี สิมาหลายบ่ เศรษฐกิจมันบ่ดีอะ
ถืกเลขนำเขาบ่เนี่ย
ถูกอยู่ 58
ป๊าด ถืกเลข 58
แต่ว่าพลาดวันที่ 4 ไป พลาดวันที่ 4 ไป
โอ้ย ได้ขนมแน่นะ ถืกเลข
889 3 เอ้ย 835
แล้วเลขมาแต่ไส 58
ก็ซื้อตามๆ มั่วๆ ซั่วไปนั่นน่ะ
ก็เลยถืก
เออ ไปเลข 8 อยู่ข้างหน้าเลข 3 มาโดน 4 เอ้ย โดน 8 มื้อแล้ว
คนถืกเลข
ได้แค่ 4,000
4,000 ก็เอาละ
ไม่อะ ฝนตกมาพอดี 27
บ่
ไม่อะ
ว่างหันฝนตกหนูไปนอน หุบเข้ารถคือเก่า เลยบ่ย่างออกมา มาโดนแล้วแหละ นอนอยู่รถ เออ
ผมว่าบ่ตกนะ ว่าอากาศดี บ่ตกเลย
นั่งเรือบ่นี่
นั่งอยู่ โอ้ย แม่ตั้งใจกฐิน
โอ้ย บ่ค่อยอยากลงน้ำปานใด <laughs> โอ้ ถืกเลขตัวนี้ บ่ได้ลอตเตอรี่บ่ บ่ซื้อ เดี๋ยวออกมาจั่งเอา เดี๋ยวหมุนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ไม่ขายต่อดีกว่า จะตระเวนขายเพียงอย่างเดียว
สาธุ เฮงๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ย่าเนาะ
แต่ก็ไม่
เดี๋ยวจะแพนเป็นกล้องหลังเด้อพี่น้อง
ขายที่ดีที่สุด
นี่ก็จะเป็นบริเวณเนาะค่ะ ปากทางเข้าถ้ำ ถ้ำก็จะมีหลายแห่งเนาะค่ะพี่น้อง หลักๆ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำแรกที่เฮาไปสักการะขอพรท่านปู่พญานาคราช ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอใส่มือนิดนึง ที่เฮาเข้าไปสักการะขอพรพระ แล้วก็ท่านปู่พญานาคราช ผู้ใดบ่อยากนั่งเรือก็อ้อมลอดถ้ำไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จจากไหว้พระขอพรแล้ว เฮาก็ย่างถัดมาตรงนี้ก็จะมีจุดบริการเรือเนาะค่ะ ผู้ใดนั่งเรือก็ให้ทิปน้องๆ แหน่เนาะค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำก็ค่อนข้างที่จะเย็นเนาะค่ะพี่น้อง ถัดมาอีกก็จะเป็นถ้ำของแม่ย่าขาวเนาะค่ะ เจี๊ยบเคยพาพี่พาน้องลงไปน้ำตกเพชรเนาะค่ะ ก็มีความสวยงามอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เคยลงไปแล้ว เดี๋ยวรอประมาณใกล้ๆ เมษาเนาะค่ะ บ่หน้าหนาวก็หน้าร้อนนี่ล่ะ เดี๋ยวจะพาลงไป หน้าหนาวลงไปบ่ได้ งูหลาย บางเทื่อผู้ใดมีโอกาสได้เห็นจงอางขาวมีหงอนตาแดงนี่ มีบุญเด้อค่ะ ท่านจะได้โชคลาภมาก ข้อยเคยเห็นแล้วก็เกือบช็อกแล้ว สาธุ คนเฮาเนาะ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันบ่ได้ตั้งรับเนาะพี่น้อง บ่ได้ตั้งสตินี่ เห็นนี่ก็กระเจิงคือกันเด้ แม่นคนเห็นดูๆ ก็ต้องตั้งสติพักหนึ่ง แล้วจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นจุดเนาะค่ะ นั่งเรือ บริการเรือเนาะค่ะ ค่ะ ให้ทิปน้องเนาะค่ะ ตามกำลังตามศรัทธา แต่ก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อแหน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะเย็นแหน่ สมัยแต่กี้เวลาข้อยไหว้ยามมื้อเช้าเด็กน้อยบ่ทันมานี่ ข้อยพายเรือเข้าไปเองเลยในถ้ำ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกเนาะค่ะ ที่เฮาสักการะขอพรเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน พระนาคปกที่อยู่ข้างหน้าศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะ เปี่ยมไปด้วยบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ อย่าลืมมาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรเอาเด้อค่ะพี่น้อง ร่ำรวยโชคดีค่ะ ประจำวันที่ 1 ตุลาเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาล ปีที่แล้วหลุดสองงวด ปีนี้ก็เพิ่งหลุดสองงวด งวดที่จะถึงนี่ก็ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อค่ะ สิได้มีเงินใช้หนี้กัน ผู้ใดทักมาก็มีแต่ว่าอยากปลดหนี้ ปลดหนี้เนาะ อยากปลดหนี้ก็ต้องปฏิบัติเอาค่ะพี่น้อง บ่มีไผปฏิบัติให้เจ้าและให้เจ้ารวยดอก นอกจากตัวเจ้าเฮ็ดเอง ผู้ใดมาก็ระวังลื่นนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง เป็นกระเบื้องย่างง่ายแล้วล่ะ สมัย 10 ปีที่แล้วข้อยมาลำบากกว่านี้ พื้นบ่แม่นกระเบื้องย่างสบายจั่งซี้ อันนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยเนาะค่ะพี่น้อง ลองมาสักครั้งหนึ่งเนาะค่ะ มาทำบุญสักการะขอพรปู่พญานาคราชอยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ ข้างบนก็จะเป็นค้างคาว หัวต่องแต่งต่องแต่ง พอเฮาย่างขึ้นมาเนาะค่ะ ตรงข้างหน้าเฮาย่างตรงไปก็จะเป็นจุดแสงพญานาคราช สามารถไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เนาะค่ะพี่น้อง ปกติแล้วก็จะพาพี่พาน้องย่างไปอธิษฐานจิตเนาะค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นท่านปู่ฤาษีนารอดเนาะค่ะพี่น้อง มาขอพร เปิดโชคเปิดลาภ ขอหน้าที่การงานเนาะค่ะ ขอได้เบิดละพี่น้อง แต่ใดๆก็ตามแต่เฮาก็ต้องทำบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง ถ้าเฮามีบุญบารมี ขอพรอิหยังมันก็สำเร็จเนาะค่ะ เทวดาเพิ่นอยากให้อยู่แล้วค่ะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ เพิ่นอยากให้โชคลาภลูกหลานแน่นอนค่ะพี่น้อง แต่ใดๆก็ตามแต่ก็ขึ้นอยู่กับผลบุญของแต่ละคน บุญกุศลของแต่ละคนที่ได้เฮ็ดได้สร้างมาเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแต่ละจุดเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง ออกซิเจนหลาย โอโซนหลายเนาะค่ะ นี่บ่ได้เอาไฟฉายมาเนาะค่ะพี่น้อง จะได้ส่องขึ้นไปทางเทิง บ้านเฮาเอิ้นขี้เกียจเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเอิ้นค้างคาว โอ้ย ปู่ อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อ อันนั้นก็จะเป็นบรรยากาศข้างบน โอ้ย เสียดายบ่ได้เอาไฟฉายมา ข้างหน้าเจี๊ยบก็จะเป็นพระแก้วมรกตเนาะค่ะพี่น้อง สามารถไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภได้เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศภายในถ้ำก็จะพยายามให้เบิ่งทั่วถึงเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะ มาในระยะ 2 ปีเต็มน่าจะคุ้นเคย เจี๊ยบเป็นคนที่เวลามีปัญหามักจะมาหาปู่กับย่าเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ สถานที่ที่เจี๊ยบแบบผูกพันเอาง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง มาทุกครั้งท่านปู่กะซ่อยแก้ไขปัญหาในชีวิต อันใดที่เจี๊ยบคิดบ่ออก ปู่กับย่าเทวดา เจ้าถ้ำเจ้าฐานอยู่สถานที่แห่งนี้วัดถ้ำเขาประทุนเพิ่นกะซ่อยแก้เนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันเด้อค่ะพี่น้อง ถัดจากปู่ฤาษีนารอดก็จะเป็นพระแก้วมรกตเนาะค่ะ สามารถมานั่งสมาธิเจริญภาวนาแผ่เมตตาได้เนาะค่ะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรเด้อพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตรงไปก็จะเป็นแม่นางตะเคียนเนาะค่ะ อยู่ซ้ายมือเนาะค่ะ ผู้ใดมาก็ต้องมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ แห่งวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาก็มาขอโชคขอลาภกับท่านแม่ได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพานั่งเรือลอดถ้ำ ถ้าหมู่เจ้าเห็น เดี๋ยวหมู่เจ้าสิอึ้ง เดี๋ยวเฮาย่างไปหาท่านแม่กันเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสถานที่ที่ประดิษฐานองค์แม่นางไม้เนาะค่ะ เบิ่งจากชุดไทยเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะเจ้าค่ะท่านแม่ อันนี้ก็จะเป็นองค์แม่เนาะค่ะพี่น้อง ปกติแล้วเจี๊ยบจะมาหยิบตัวเลขโชคลาภให้เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้พักก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามีโชคมีลาภอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เฮาทำบุญด้วยบารมีท่านแม่ เดี๋ยวเพิ่นก็อำนวยอวยชัยให้เฮาเนาะค่ะ ในวันที่เฮาขอตัวเลขโชคลาภ ในวันที่เฮาทำบุญ ในวันที่เฮาไหว้เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ผู้ใดทำบุญบ่ต้องห่วงค่ะ เรื่องโชคลาภเนาะค่ะ คนมีบุญเท่านั้นดอกค่ะ มันจั่งสิถืกเลข คนบ่มีบุญบ่ถืกเด้อเลข ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ นั่งเรือลอดถ้ำเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีตากล้องเด้อ ถือเองก็อาจจะสับสนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ตากล้องบ่ว่าง แนวทางได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเจี๊ยบจะปล่อยมื้อหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมีแชทอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวส่งให้เนาะค่ะ ใจเย็นๆ แต่ถ้าผู้ใดอยากได้แนวทางเนาะค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ทักมาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่ากัน คนทำบุญสมควรถูกหวยค่ะ คนทำบุญมีโชคลาภอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีฐานบุญที่เฮ็ด นี่บรรยากาศเนาะค่ะ ภายในถ้ำ เดี๋ยวไปนั่งเรือลอดถ้ำกันค่ะ